สวัสดีครับ เมื่อสิพามาเมืองเตาถ่าน E-SANTUEN นี่ครับ เตา เตาแบบนี้ก็เอิ้นว่าเตาหยังครับเนี่ยพานพด
เตาอบ
เตาอบ
แม่น
เตาอบแบบอบจากไหนครับ เตาอบ เตา ภาษาเอิ้นเขาเอิ้นว่าเตาอบ
แม่น
ถ้าเป็นเตาพวกเตาผีหลอกเอิ้นอิหยังเตาผีหลอกเป็น
เขาเอิ้นเตาผีแหล้วเนาะ แบบ แบบฝัง แบบเรียงแล้วก็เอาดินถมอะ
อ๋อแบบแบบแบบเอาไม้จังซี่เลี้ยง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 ก็เอาดินถม
แม่น
ตอนนั้นเอิ้นก็เอาเอาอันใบไม้ใบหยังใส่ก็เอาดินถม
แม่น
ตอนนั้นเอิ้นว่าเตาผีหลอก
เตาผี
เตาผี
แม่น
อ๋อ เตาผี ลักษณะเตาผี ตอนนี้เอิ้นเขาเอิ้นว่าเตา
เตาอบ
เตาอบ
อืม เตาอบมันก็สิ แบบมัน แบบเวลาเรา เราดังไฟใส่มัน มันสิไล่อากาศไล่ความชื้นออกอะนะ ให้ให้ไม้มันแห้ง
อืม
มันก็จั่ง มันก็จั่งสิไหม้กินทางใน
อืม มันก็สิไหม้กินทางในแบบนี้สามารถเอาอันน้ำส้มควันไม้ได้บ่ที่เขาเอาใส่กันเฮ็ดกันนะ
ได้อยู่
อืม
ก็ต้องมาเฮ็ดใส่หม้องทางนั้น ควัน ควันไฟออก
อืมอืมอืมอันนี้คือไอ้เฟือนที่เขาจะเอาเข้าไปในเตา
แม่น
ประมาณจักอาทิตย์ครับ เอ่อจะได้แบบว่าอัน
เตาหนึ่งนี่บ่
อืม
เราเอาใส่นี่ก็ประมาณครึ่งมื้อ ใส่ครึ่งมื้อก็ตอนบ่ายจุด
อืม
จุดแล้วมันไหม้แล้วเราก็ปล่อยไว้สามคืน สามคืนเบิดควันเราก็ปิด
ปิดปากมัน
แม่น
ปิดหูอากาศทุกหมด
แม่น ปิดไว้ก็พักอีกสามคืนก็มาควัด
อืม อืมอืมเดี๋ยวพามันยางเมืองครับหน่อยหนึ่งเดี๋ยวอันผ่านพดมันจะพาเมืองไอ้โต๊ะโต๊ะนี้คืออันโต๊ะที่เขาจะเอาเข่ามันบ่ครับ
แม่น ตัวนี้คือทางเข้า
ทางเขาเขาจะเอาฟืนเข้าไป
แม่น
อ๋อโต๊ะที่เป็นโหนกเป็นโหนกนี่คืออหย่างครับเนี่ย
นี่คือแปลวมันหม้องควันออก
อ๋อแปลวแปลวข้อนออกใส่พาลงแปลวกัน
แต่ว่าปิดไว้ มันได้เปิดออกอยู่
อ๋อช่วงช่วงที่ว่าเขาช่วงที่เขาเผาแล้วปิดเอาอันช่วงเขาจะสามมื้อนะเขาก็เอามาปิดคู่อากาศมัน
แม่น แบบมัน มันไหม้ ไหม้ทางในควันเบิดแล้ว มันได้ มันไล่ความชื้นออกเบิดมันไหม้ทางในเราก็ปิดไว้
อืม อ๋
ถ้าเราบ่ปิดไว้มันก็เหลือแต่ขี้เถ้า
อ อืมอืมหูอากาศมันทั้งหมดมีกี่อันครับ
มีสาม
มีสามหูอ๋อ
สามรู นี่รูหนึ่ง
นี่นี่คือหูหนึ่ง
อืม
อืม
นี่ก็รูหนึ่ง
นี่หูหนึ่ง
ตัว
สามหู
ตัวนี้ก็เป็นหม้องจูดไฟ
อ๋อตัวนี้เป็นช่องจุดไฟ
แม่น แต่ว่าปิดไว้ตอนพร้อมกันกับแปลวมัน
อ๋อ แสดงว่า เอาถ่าน เอาถ่านเข้าหูนี่ ให้เต็ม แล้วก็ปิดฝา
แม่น ปิดฝาไว้
ปิดฝาแล้วก็เปิด เปิดหูนี่ก่อน
แม่น เปิดสามรู
เปิดสามหู
มันก็จั่งมาจูดไฟทางลุ่ม
จุดไฟยังนาง
แต่ว่าตัวนี้ปิดไว้อยู่
อ๋อ ปิดไปอยู่ ตอน ตอนนี้ปิด ปิดพร้อมกันพร้อมสามหูนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ ไอ เที่ยวเที่ยวนึงนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับเที่ยวนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สอบแปดบ่ค่อยเต็มดี
อืมแปดสอบ
แม่น
กระสอบละร้อยเศร้าเนาะ ก็เกือบพันพุ่นละ
เพราะว่ามัน มันไหม้ไหม้ทิ่มเบิดเกือบ เกือบครึ่งหนึ่ง
เกิดจากหยังครับไม้ทิมเบิดเนี่ย
มาปิดช้าโพด
อ๋อมาปิดซะเฮาสิฮู้จั่งใดว่าเฮาปิดทันบ่ทัน
เบิ่งควันมันถ้าควันเบิดก็คือต้องฟ้าวมาปิด
อ๋อ
สมมุติว่าควันเบิดยามเช้านี่มาบัดนี้ยามแลงจั่งมาปิดนี่มันก็ไหม้ไหม้ทิ่มเบิดไปเกือบครึ่งเตาแล้ว ก็สิได้แต่ขี้เถ้าติ
อ๋อแสดงว่าถ้ามัน ควันควันขาวเนี่ย
แม่นแต่ที่แรกมันสิควันออก
อืม
ออก ขาวๆเทาๆตัวนั้นมันคือมันยังไหม้ๆอยู่แต่ว่าถ้ามันเริ่มควันเริ่มน้อยลงเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าๆสีคือควันจะสูบ
อืม อืม อืม
ตัวนั้นคือมันไหม้ใกล้สิเบิด
อืม ทำไมทำไมใกล้จะเบิดเฮาก็มาปิดรูอากาศทั้งสี่รูนี่
แม่น ถ้าถ้าอยากให้ถ่านมันกล้าแรงเป็นแท่งดีๆก็คือช่วงมันเปลี่ยนควันเป็นควันช่วงสีฟ้าๆน่ะ
อืม
ก็คือฟ้าวปิดแต่ว่ามันสิยังส้นมันแต่ว่าถ่านมันสิเป็นแท่งดี
อืม
แต่ถ้าเราอยากให้ไหม้เบิดก็ถ่านเบิดควัน
ไม่เบิดนี่หมายความจั่งใดเบิดเตา
เบิดเบิดส้นมันน่ะแหม
เบิดส่วนมัน
แม่น
คือลักษณะไม้มันจะเป็นจั่งซี้ ลักษณะไม้ลักษณะไม้จะเป็นจั่งซี้
แม่น
ถ้าให้ถ้าจะให้มันไหม้เบิดนี่ต้องให้ ต้องให้ควันมันสีหยัง
สีฟ้า
สีฟ้านี่คือไหม้เบิด
แม่นควันสีฟ้าแล้วก็เบิดควันไปควันเซาออก
อ๋อ หลังจากควันสีฟ้าแล้วมีควันอีกบ่
บ่มี
บ่มี คันเบิดควันสีฟ้าแล้วคือเรารู้แล้วเราต้องมาปิดเตา
แม่นมันก็จะเป็นเศษพวกขี้เถ้าขึ้นมานำรูอากาศมัน
อืม อ๋อ
แสดงว่าทางในเริ่มเป็นขี้เถ้าแล้ว
อืมอืม ตัวนี้ก็เรา เราตอนมันเป็นควันฟ้าแล้วเรามาปิดบ่ทัน
แม่น
เราก็ให้คาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ก็เลยมันก็ได้มันก็ได้แปดเก้าสอบ
แม่น
อืมถ้ามาปิดทันนี่มันจะ มันจะได้ประมาณจักสอบ
มันก็บ่แน่ถ้ามันไหม้เบิดถ้าปิดทันน่ะมันไหม้เบิดแบบบ่เหลือส้นก็สิประมาณ
อืม
เก้าสอบหรือสิบสอบ
อืม มันก็สิได้เดือนกันอยู่ประมาณสอบสองสอบนี่ล่ะ
แม่น
อ่าๆๆ
ตัวนี้ถือว่ามันไหม้ไปหลายเติบ
มึงจากไสมามึงขี้เถ้าทางในบ่
แม่นขี้เถ้าช่วงช่วงจูน
นี่ครับ
ช่วงทางข้าง
นี่ครับมันจะเป็นขี้เถ้าขี้เถ้ามันจะหลาย นี่ ถ้าขี้ทำไมทำไมดีดิขี้เถ้าจะบ่ค่อยมี แต่นี่ครับเนี่ยก้น นี่ขาวๆเนี่ยคือขี้เถ้ามันจะเป็นขี้เถ้านะคือมันเป็นถ่านนะนี่ครับถ่านจังซี่ วันนี้พอเป็นถ่านแล้วมันก็สิเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้ามันสิแค่ว่าขาวๆเนี่ย
อืม
จะเริ่มมีขี้เถ้า มันก็สิเริ่มเริ่มเป็นขี้เถ้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาปิดมาบ่ทัน เนี่ยได้ไอ้ ยิงตก
นี่หม้องไฟขึ้น
ใช่ครับ
นี่เวลาจูดจูดข้างใต้ไฟไฟมันสิทูขึ้น
อ๋อ
มันจะมาติดฟืนม่วนอยู่นี่ก่อนนะ มันก็จั่งสิลามขึ้นเทิงๆ
อ่าอ่า มองนี่คือเขาจะจุดไฟมองนี่เขาแสดงว่าเขาเอาไม้หน่อยใส่มองนี่ที่สั่น
แม่นไม้น้อยไม้แห้ง
อ๋อเอาใส่บ่ได้ดอก
แม่นใส่พอหล่อเป็นเชื้อไฟซื่อ
เลี้ยงเลี้ยงไม้นี่เลี้ยงแนวนอนหรือเลี้ยงแนวตรง
แนวตั้ง
แนวตั้งอ๋อ
แม่น
แสดงว่าเขาต้องกามาให้มันได้กับเตาเฮาที่สั่น
เราก็ตัดให้มันได้ครึ่งหนึ่งก็ได้เราก็ยังเอาตัดอีกเราจั่งมาต่อกันขึ้นก็ได้
บัดนี้ช่วงบัดนี้ช่วงหัวมันนี่เฮ็ดจังไหนมันต้องเป็นช่องว่างที่สั่น
ช่วงหัวตัดเป็นขอหลอแขแหล่ที่ยัดใส่มันเป็น
โอ้ยัดใส่ให้มันแน่น
แม่น
นะครับ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้ได้ป่ะ จุดยากป่ะ
บ่
ใส่ขนาดนี้มั้งไปมา โอเคครับ ก็จุดไม่ยากแล้วก็ คัน เอาไปขายนี่ก็ ขายได้ได้บ่หรือว่าบ่ต้องรอ
แม่น บ่ต้องรอ
รอบ่
ก็เขาเจ้าสั่งไว้ตอนนี้ประมาณสามสอบนี่มั้ง
อ๋อสั่งสั่งไว้สามสอบก็มื้อนี้ก็ได้แน่นอนนะ สามร้อยหกสิบอย่างต่ำมื้อนี่
แม่น
ได้แน่นอนนะ
ที่จริงก็ว่าสิอยากแบบเผาไว้แบบเป็นชุด
อืม
แบบเอาเก็บไว้แบบเดือนหนึ่งขายทีหนึ่งนะแบบติดต่ออั่นพ่อค้ามาเอา
อืมอืมอืม
แบบพ่อค้าทางในเมือง
อ๋ออยากแบบว่าอยากขายแบบว่า แบบว่า เอาไว้จักยี่สิบสามสิบสอบจังซี่
แม่น
ขายจากได้เงินเป็นก้อนได้จังซี่
แม่น
ถ้าตอนนี้คันเขาขายทีเราสอบทั้งสอบมันก็ มันก็เนาะค่าใช้จ่ายเนาะ
มันก็ได้อยู่นะมันก็ใช้ไปนำเนาะ
มันก็ได้ก็ใส่ไปนำ คือเขาอยากได้แบบเงินเป็นก้อน เอาละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ พามาเมือง การเผาครับมาประท่านในพานโพดเพิ่นครับคือไม้เพิ่น เดี๋ยวจะไหนคลิปหน้าถ้ามีอย่างดีๆอีสานเถื่อนจะมาแนะนำอีกนะครับผมสวัสดีครับ